ผ้าจักบาทนี่จังสิร้อน
สิบบาทแล้วร้อนพลาดจนกว่ามันสิหล่นแล้ว
ประมาณสิบบาทท่านผู้ชมเพิ่นว่า
ถึงไปได้กันไม่ได้พลาดแล้วจะมันหล่น
อืม
มาสั่นซะ
ว้าวใส่กล้องดูว่าวนี้ปลาผัวเบิ่งหน้า
ทีนี้ปลาพัวจะปลาพัวพลัง
เอออีเกตนะมันสิป้าผัว
ตีเขาแล้วแล้วมากินเขาท่านผู้ชมบัดนี้เนาะ สิบนาทีผ่านไปตอนเบิดเลย สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่สองสาวบ้านดอกใหม่นะท่านผู้ชมท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับสองสาวบ้านดอกใหม่ มื้อนี้สาวบ้านดอกใหม่จะมาอัปเดตท่านผู้ชมนี่ก็เป็นช่วงแรงประมาณสี่ สามโมง สามโมงครึ่งท่านผู้ชมเฮาได้มามัดเขาเนาะเขานี่ก็สามไห้แล้วแหละท่านผู้ชมก็คือเขาเจ้าเฮานี่เบิ่งนัด มัดแล้วเลยบ่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็สาวบ้านดอกใหม่ไปซักอันฉีดวัคซีนนะท่านผู้ชมเข็มที่สองวัคซีนอันแอสตราเซเนกา เป็นเข็มที่สองแล้วท่านผู้ชมครบสองโดสแล้ว โควิดกินบ่ได้เลยบัดนี้ ไปท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศการอันขนเขาขึ้นเที่ยงนาเฮาเนาะบัดนี้แต่ก็สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอัน ป่าป่าอันหาปลาขอนให้เด้เฮ้ยปลาขอนนั่นอยู่อันผู้น่ะทางพุ่นไปถ่ายท่านผู้ชมเบิ่ง ทางงานภายเหนือเฮาผู้แหละทางผู้แหละท่านผู้ชม ไปสามเอ้ยน้องเฮาสิไปงมปลาขอนท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้สิค้นเขาขึ้นเทิงเที่ยงก่อน
ไป
ไปใช่ได้สบายดีสบายดีท่านผู้ชม สบายดีท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นน้องเฮาเนาะ สื่อลัดดาวันเด้อท่านผู้ชมนี่ เฮากำลังสิพากันค้นเขาขึ้นไปเที่ยงเห็นบ่ท่านผู้ชมเที่ยงเฮากะ ค้นเขาก็เด้อท่านผู้ชม สามหาคนเนาะมื้อนี้ หาคนคนเขาสามไหสุดท้ายท่านผู้ชมเขาสุกเฮา เขาอันนี้ก็กำลังเรืองเห็นบ่ทางหลังท่านผู้ชม นี่เนาะนี่ทางหลังเฮานี่ กำลังเรืองไปท่านผู้ชมไปค้นเขาก่อน อืม กำลังแก่เขาขึ้นเที่ยงเที่ยงท่านผู้ชม ฟังเบิ่งท่านผู้ชมใส่ตีเขาอยู่บ่จักมื้อนี้ โอ้ยบ่ขึ้นดอกกว่า ขนาดขั้นหน้ายังขวัญ
เจ้าอยู่เร็ว
พ่อเลยแดงเอ้ย มันบ่ขึ้นกะ
ไม่เดียวเลย
ไม่เบิ่งแน่ทางนั้นมันจะลุดลง
ถอยถอยถอย
มาอยู่มาอยู่ ทุกคนมาอยู่ โยโยโย
โอ้ย
โอ้ยอ้าวสำนึกก็ขึ้นแล้ว
ถ่ายรูปเอารูปนั่นแหละ นิ่ง วาดแล้ว นิ่งพ่อ ตีเข้าค่ะ มัดมายุบเอา
อัดบรรยากาศในทานผู้ชมเบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะสิเริ่มตีเข่าเลยแหละบัดนี้
มาอัดอัดเด้อ
ยันตีเข่าบ่แล้วท่านผู้ชมเอ้ย ผู้บ่าวของน้องลัดดาวันกับบ่มาจังเถื่อ
พี่น้อง จับ
ตีเข่าท่านผู้ชมเอ้ย
เลี้ยวให้จิ๊บ
สองมัดเพิ่นว่า
เรียบลง
พาดจักบาทนี่จังสิร้อน
สิบบาทแล้วร้อน
ประมาณสิบบาทท่านผู้ชมเพิ่นว่า
ถึงไปได้ก็แม่นได้พลาดแล้วจะมัน
อืม
มาสั่นซะ ใช่
ตัวเต้นให้เด้แดงมันคือบ่ให้อัน
เออหาเนียง
เออ
อ่า
นั่นเลยแหละท่านผู้ชมวิถีชีวิตของชาวนาตัวจริง แต่กี้กันแน่เลยบ่สังเกตเขา
กูแห่งถูกแต่กี้นะ
โอ้กองผู้
เลี้ยงลูกค่ะลูกกับลูก
สุมเฮาก็ตีคือกันแต่กี้นั่น
สูง
ตีผัดว่าบ่ได้อันทิ่มไปได้ได้เพื่องกะ ผู้ทิ่มขึ้นอีหยังก็เขาเอิ้นนะ
ตาย
ห่างเพื่องแต่กี้นะ ตีนะให้มันหลอนถูกเม็ดเฮาเห็นนั่น พอใหญ่แต่กี้ให้เด้ เฮาเห็นแต่ว่าอันมัดเข่านะก็บ่ให้มัดใส่อัน
ของเราบอกลาย
อันนั้น
เราบอก
เอาอันเดียว อ่ะท่านผู้ชม ตีเขานำกันบัดนี้ นี่เนาะเขา
แล้วก็พักผ่อนพี่น้อง
อันนี้เป็นเขาเจ้าเนาะ
พักผ่อนนะก็ต้องแก้เสื้อวีวีวีเนี่ยนี่
เขาสั้นสูงท่านผู้ชมเพิ่นว่า นะว่าจะเฮ็ดไม้ตีบ่
เฮ็ดไม่ฟาดเข่านี่แล้ว
ไปไปไปตีตีตี
พลาดอันเดียวก็ได้คือการคนหนึ่งมาตีขี้เพื่อง อันอันนะ
มาอยู่พีเตอร์แต่ละคน
เป็นหยัง
นะ
ต้องเว้าวิธี
ไปเอาแนวกวดอันขี้เหงื่อมากวดอันนี้เอาเครื่องมันลกมาเรื่อย
เออ วิถีชีวิตของแท้อย่างแท้จริงท่านผู้ชมนี่แหละ
แล้วก็โต๊ะเขาเด้อนะอ้าอีนาดไปสั่นออก
ความทุกข์ยาก
สั่นเขาในไหมพี่
ของชาวนา
เอามาใส่
ปานนั้นราคาข้าวอัน
เนาะถือถือ
อันสองพันเท่าใดก็
สองพันแปดสองพัน
สองพันแปดเป็นเงินบาทกับบ่ เขาบ่ไหลซ้ำนะอันพันกีบห้าบาทนะเนาะ
ต้องลายแล้วเงินบาทมันบ่แม่นเงิน
เขาบ่ไหลเงินบาทเลยท่านผู้ชมราคาข้าวอยู่ลาวนะ สองพันกีบคันเฉลี่ยแล้วคันว่า คันไหลนะประมาณสิบบาทผู้ใด
มันจะไปหลอนไปช่างมันก็ลุกคนเลยนี่นะ
บัตรไปซื้อในห้างค้านะ อันนี้โลดบ่ได้ท่านผู้ชมเอ้ย เงินกีบ
มันบ่ร้อนมันไป
ตกต่ำหลายคันสิเว้ากะ
หัวพูดไปจะเป็นอีบะงะ
อัตราเงินกีบนี่ ความทุกข์ของชาวนาเบิ่งเอ้าเพื่อสิได้ข้าวแต่ละเม็ด
ไปเอามาในไม่ในตลาดเฮ้ย
ตีข้าวจนสิตาย เบิ่งในท่านผู้ชมสิให้เบิ่งข้าว นี่เนาะเต็มตารางเที่ยง หลายขนาด ประมาณร้อยปลายสอบ
โอ้ย
ถ้าได้
กูจืดกองตายแล้วกันเขาได้สัน
ลงหยังเขาบ่ฮอดร้อยนะ
ว่าพื้นเขาได้ร้อยก็โซ่ปะคุกับโบเฮทีแม่
ร้อยปลายค่ะว่าก็ได้ร้อยปลายอยู่แล้วปีนี่นะ
ร้อยห้าสิบก็ยังลุก
กะลุบจะเบิ่งที่เขาเจ้าบ่แม่นน้อย
ได้รอดก็เฮ็ด
เออ ได้แนวใดก็เฮ็ดเจ้าสิไปเฮ็ดหยังค่ะเจ้าบ่เฮ็ดนา
ปลาปลาพัว จะหาเอาพัวพลัง
ป้าบ่ เว้าใส่กล้องดูเว้านี้ป้าผัวเบิ่งหน้า
ทีนี้ปลาพัวจะปลาพัวพลัง
เอออีเกตน้ำมันสิป้าผัว
เบิ่งหน้าก็จะเอาพวกฝรั่งเออ
เออ
ฝรั่งมันมักอยู่เด้
เบิ่งหน้าคือ
เออฝรั่งหมากฝรั่ง
ฝรั่งมักอยู่ได้นี่
ได้ดำแบบนี้
มันหมักได้ดังกว่านี้กับดำน่ะ
เออดำแล้วก็หัวโปก
หน้าคือผาตีนเขานี่
เรียกบอกแดงมันโพดแล้วเอาไปถ่ายเอามันไปนี่
เออเอาท่านผู้ชม
นั่น
อืมสนุกสนานบ้านเฮาท่านผู้ชมเอ้ยนี่แหละ
ทั้งผู้พอดทั้งผู้ตี เพิ่งเอาบัดนี้
พอก็มาเกี่ยวนะแม่
เออบอกกับไปเกี่ยวนะแม่เออเกี่ยวลูกนะ
โอ้ยจะแม่นมึงบ้า
เอา
ตีเขาแล้วแล้วมากินเขาท่านผู้ชมบัดนี้เนาะ
เอา
แล้วแล้วไปสุดหนึ่งแล้วสุดหนึ่งแล้วแก้วอันตีเขานะ
เอาเป็น
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งแก้วก็เนาะอยู่ไฮ่อยู่นาเฮา
บอก
เห็นหน่อยหนึ่งอู้บ่เห็นเลยโทรศัพท์ข่อยบ่เห็น
บ่เห็น
ไฟก็มีได้ท่านผู้ชม ไฟอยู่เที่ยงหน้าเฮาส่ำนี้แหละ มืด จืดคือเลย
นั่นเด้นั่น
เฮ้ยใส่เฮ้ยต้มไก่คือบ่ตักมาจากเถื่อ
มืออื่นพูนแล้วต้มไก่
อืม หนาซีเมนต์มื้ออื่นยังเลือกตอนอยู่เนาะจากว่านี่
เอาไปให้ยายนะเด้อ
เนี่ยเรากินดอกต้มไก่ เรายันเบียร์
อืม มามายับมาพี่
ยับเข้าไป
เออ ยับเข้าไปหากัน
อย่าทิ้ง
ไก่ๆ
ยาวครับเข้ามา
กูบเอาขึ้นได้นี่
ไฟพอ
อย่ายับเข้ามา
อ้าว
ว่า
บวงบวง
แม่น่ะ
อืม
เอามาอีกหน่อยบวงละหนึ่งใช้
บอผู้ที่สด
ยับมาเอ๊ะ
มาสดซะก่อน
อืมตอนไก่ค่ะผู้ชมบัดนี้
ไปอีกนะไปอีก
นับไปอีก
อย่าไปยังวะ
มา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 
มันถูดไปเลย
มามาห่วมกันนี่มาติดกันนี่นะ จังแสบโอ้ ย่าสิไปกินข้าวน้ำลูกไผ่เด้อบาดนี้เด้อ
อืม
ตายเทศลงเทศลงได้
ไปแม่ละเปล่า
อือ
อืม
อันนี้ปูเนาะ
อื มกูจะไป
จะได้
ส้ม
ชม
ลูกไผ่เฮ็ดกินให้เออลูกไผ่เฮ็ดเออแม่นแหละลูกไผ่เฮ็ดเป็นกินให้ย่า
ชมนะมาค้ามมัน
ให้ย่ากิน
บ่ได้แล้ว
อืมแซ่บ
อืม
ต้มไก่ใส่ซ่าใส่อยู่แดง
ทำอีได้ในมิตรถากินให้ยาเห็นให้กิน
ใส่ซาเขียว
อืม
ตีนมันท่านผู้ชม
ผมใส่น้อยหนึ่ง
งานอีกบ่
บ่ฮู้นะมึงแล้วแต่ กูจะจับน้ำซุปมันเห็นแล้วกูใส่ยังก็คือเก่ากับมาสุก
กินกินมาเนี่ย กินเขาก็เด้อท่านผู้ชมเอ้ยบัดนี้
ตอนมาข้ามเอาออกนะบอก
บ่ทันตอนได้จังหน่อยนี่นะ
กูบอกกูลืมบอกมึงข้ามเปียกมันสมรีได้
ฮะ สิบนาทีผ่านไปตอนเบิดเลย
เรื่องนั้นบอกเอาใส่มา
มันเอาก็เหลือ
อยากน้ำมันกินรวม
ตีนมาอีกแล้ว
อยากกิน
สองผ้าท่านผู้
หัวนี่เห็ดสะอาด
ตี
ชมเหมือน
อยู่โตของกูเด้อหัวนี่
นไก่
ดาถอกหนักมันลงมาเนี่ย
วิธีตีนเอง
พอแล้วตอนมันนะ
มึงเบิ่งมันจับมา